สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot นะจ๊ะ วันนี้นะคะหมอวาสจะมีหัวข้อนะคะในเรื่องของการ Pick a deck Pick a card นะคะดูดวงทายใจ หัวข้อที่ว่าคนที่กำลังคุยอยู่กับเราในเวลาเนี้ยมีโอกาสพัฒนาไปมากกว่านี้ไหม การที่เรากำลังคุยกับใครสักคนหนึ่งถ้าคุณไม่ชอบคุณก็คงไม่เปิดใจจะคุยถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าคุณเปิดใจจะคุยนั่นคุณก็ต้องฝากความคาดหวังของหัวใจไว้แล้วว่าเขา จะต้องเป็นคนที่ใช่แล้วล่ะ เขาจะต้องมีการพัฒนาไปมากกว่านี้แล้วล่ะ ก็ใจมันชอบใจมันรักใจจึงต้องดูคลิปนี้ใช่ไหมคะอ่ะไพ่ที่อยู่ตรงหน้าของหมอว่าจะมีทั้งหมด3กองด้วยกัน กองที่1สีเขียว กองที่2สีแดง และกองที่3สีเหลืองนะคะ ให้ตั้งจิตอธิษฐานถึงคนที่คุณกำลังคุยอยู่ไม่ว่าเพศไหนก็ตาม ไม่ว่าคนรักของคุณจะเป็นเพศไหนของคุณตั้งจิต เอ่ยชื่อเขาในใจ นึกถึงหน้าเขาให้ออก จับสิ่งของแทนใจของเขาก็ได้ และอธิษฐานจิตว่าคนที่กำลังคุยอยู่คือเขาคนเนี้ยจุดๆๆชื่ออะไรว่าไป มีโอกาสพัฒนา ไปเรื่อยๆไหม แล้วมีโอกาสที่ความสัมพันธ์ของเราจะดีขึ้นเรื่อยๆไหม ถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวหมอว่าจะมาพยากรณ์ให้เวลา 5 วินาทีนะคะ เชิญค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการตั้งจิตอธิษฐานจะดึงจิตใต้สำนึกออกมาดึงความรู้สึกของการอยากรู้ออกมาแล้ว เก็บกองสุดท้ายก่อน เก็บกองสีแดงก่อนนะคะ เราจะไปกันที่กองสีเขียวนะคะ กองสีเขียวเป็นยังไงบ้างหมอว่าจะใช้ไพ่2สำรับในการเปิดทายดวงเหมือนเช่นเคยนะคะ ลองดูซิว่าคนที่กำลังคุยอยู่กับเรานั้นนะคะ จะมีโอกาสพัฒนาไปในทิศทางไหนนะคะ ว้าว 1ไม้เท้า เขาชอบคนเก่ง ชอบคนสวยซะด้วยสิ อย่าปล่อยตัวนะคะ สาวๆ หนุ่มๆ รอๆ สวยในมุมของเรา หล่อในมุมของเราจัดไปนะคะ คนที่ดูคลิปนี้นะคะ ใจแข็งนิดนึงนะ ในกรณีที่เขากำลังคุยกับคุณอยู่ อย่าลืมว่าเรื่องอดีตของเขาต้องมีอดีตเราก็ต้องมี fair fair win win ฟังด้วยใจเป็นกลางนะคะ หมอวาสเห็นในสิ่งที่ต้องสื่อสารและ เดี๋ยวขออนุญาตดูไพ่ชุด2นิดนึงนะคะ เรียบร้อยค่ะ มาเราจะมาพยากรณ์กันนะคะ ในส่วนคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ กองสีเขียวนี้นะคะ หมอวาสขออนุญาตพยากรณ์ดังนี้นะคะ การทำนายทายทักเป็นสิ่งที่ต้องใช้ความเชื่อและฟังหูไว้หูนะคะใช้จิตพินิจพิเคราะห์ดีๆ คนที่เลือกกองสีเขียวหมอวาสมองว่าในส่วนของการที่คุณกำลังสื่อสารพูดคุยแลกเปลี่ยนความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอยู่ ในช่วงของการเริ่มต้นการพูดคุยมันเป็นสิ่งที่ดีเนาะ มันเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นให้ความอบอุ่นซึ่งกันและกัน มันเหมือนความสุข มันเหมือนรอยยิ้มที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน เขาชอบคุณ แน่นอนเลยค่ะ เพราะคุณมีบางจุดของร่างกายของคุณ มีรูป มีอะไร มีของดีของคุณแหละ ที่ดึงดูด มีความสามารถที่ดี มีน้ำมีนวลมีอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่เขาชอบคุณ เขาชอบคุณที่ความเป็นคุณด้วย ชอบธรรมชาติของคุณด้วย และธรรมชาติที่คุณปรุงแต่งของมัน เขาก็รู้เขาดูออกหมดค่ะ ว่าคุณประดิษฐ์ประดอยความรู้สึกแค่ไหน คุณเจอเขาแล้วคุณมีท่วงทีอะไรเขาดูคุณออกหมดค่ะ แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าคุณก็ชอบเขา เขาก็ชอบคุณนะคะ อันนี้มีการคบหากันได้ แต่สิ่งหนึ่งที่หมอวาสอยากจะเตือนคือ ด้วยความที่ต่างคนต่างเคยมีอดีต คนที่คุณอธิษฐานถามอยู่ถึงเนี่ยนะคะ เขายังไม่ได้ คือเขาอาจจะเลิกจากแฟนเก่าเขาแล้ว อาจจะเลิก เขาบอกคุณเลิก หรืออาจจะเลิก แต่หมอวาสมองว่าเขามีเกณฑ์การที่จะมีเรื่องต้องคุยกันอยู่ มีเกณฑ์การติดต่อกันอยู่ หรือมีเรื่องราวที่มันจะต้องเกี่ยวพันกันอยู่ แต่เขา มันจึงเป็นเหตุว่ามันยังเป็น3ดาบปักหัวใจ แล้วไพ่ High Priestess อยู่ ไม่รู้ใครเป็นเงาใครนะคะ ตอนนี้นะ ตัวเขายืนกลาง แต่ผู้หญิงมีเงา2คน ไม่รู้ว่าใครเป็นเงา คุณเป็นเงา หรือผู้หญิงคนนั้นเป็นเงา แต่บอกได้เลยว่าการที่เขาเปิดใจที่จะคุยกับคุณ เพราะเขาชอบในสิ่งที่เป็นตัวคุณ แต่ว่าอดีตของเขาก็ยังอยู่ เพราะฉะนั้น ให้คุณเช็คโปรไฟล์ เช็คดีๆ เช็คสิ่งที่เขาพยายามสื่อสาร ทุกอย่าง เขาเรียกว่าดูที่คำพูดไม่ได้นะคะ อัศวินเหรียญคือต้องดูที่คุณค่าของการกระทำ ดูสิ่งที่เขาทุ่มเทและใส่ใจ ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าการคบเขามันคือ safe zone ของหัวใจของคุณ มันปลอดภัย มันจะไม่ทำให้คุณเจ็บปวดเจ็บช้ำน้ำใจ เพราะฉะนั้นอดีตของเขาต้องไม่มายุ่งกับปัจจุบันก็คือคุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องคุยกับเขาว่าอดีตเขาไม่มีแล้วนะ เลิกคุยเลิกติดต่อเลิกอะไรกันแล้วนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไพ่มันขึ้นกามา มันขึ้น3ดาบ มันขึ้นราชินี มันขึ้นราชินีเงานะคะ เงาสักคนหนึ่งนั่นแสดงว่ามันยังไม่ได้ขาดจากกัน หรือในขณะเดียวกัน ถ้าเขายังไม่ได้ขาดจากแฟนเก่าของเขา หรือมีการพูดคุยกันอยู่ ยังมีเยื่อใยกันอยู่บ้าง แม้เพียงนิดเดียว คุณก็เป็นได้แค่เงาจริงๆจังๆของเขาแค่นั้น ที่พยายามจะพัฒนาขึ้นมาเป็นตัวจริงของเขา เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเป็นเงาในความรู้สึกจง คุยกับเขามีข้อตกลงนะคะ ให้มันโปร่งใสซะ แล้วมันก็จะปลอดโปร่ง ไพ่ The Fool คุณน่ะบางครั้งนะ คุณมีรักครั้งนี้คุณบอกอยากลองคบหาแม้จะเสี่ยงดูแม้ว่าเขาจะอาจจะแบบกำลังเลิกลาหรือว่ากำลังมีปัญหากัน คุณก็อยากจะเสี่ยงอย่าเสี่ยงนะคะ คนเจ็บมีแน่นอน คนปวดใจมีแน่นอน เป็นคุณหรือเปล่าหมอวาดไม่แน่ใจ แต่บอกได้เลยว่าสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณต้อง ให้เขาเปิดใจ แล้วก็ต้องใจดีกับคุณมากๆ คือใจดีในที่นี้คือต้องไม่ทำให้คุณเสียใจ ต้องโปร่งใส The Fool ต้องไม่มีอะไรเคลือบแคลงและต้องไม่เบื่อหน่ายในสิ่งที่เราถาม แต่คุณก็อย่าถามซ้ำไปซ้ำมามากนักนะคะ ดูการกระทำของเขาว่าเขาปลอดโปร่งจริงๆ มันก็จะมีโอกาสพัฒนา แต่บอกได้เลย ความรักของคุณกับคนที่คุณอธิษฐานถามถึงแล้วเลือกกองสีเขียวนั้น อุปสรรคความรักเยอะค่ะ นิสัยใจคอต่างกันอยู่ค่ะ คุณเป็นคนไม่ยอมคนด้วย เพราะฉะนั้นแล้วคุณเป็นคนใจร้อนด้วยนะคะ ตัวคุณเองอ่ะที่กำลังดูคลิปนี้เป็นคนใจร้อนลึกๆด้วย และเป็นคนอยากรู้อะไรต้องรู้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตรงนี้มันจะเป็นเหตุให้เกิดการ มีอุปสรรคของความรักเพิ่มขึ้นได้เพราะคุณตั้งดาบในเรื่องของความจริง ตั้งดาบในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณมีกำแพง ใครก็จีบคุณยาก แต่ถ้าจีบคุณแล้วคุณให้ใจแล้ว คุณก็เลยรู้สึกจะกลัวแล้วก็หวาดระแวง เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอให้คุยกันให้ดีๆ โอกาสพัฒนามีไหมโอกาสพัฒนามีค่ะ แต่ต่างคนต่างมีนิสัยใจคอต่างกันนะ เพราะฉะนั้นอุปสรรคในเรื่องของความรักมีไปดูประวัติเก่าเขาสิว่า มีใครสักคนเข้ามาอยู่ในใจเขาอยู่หรือเปล่าเขาขาดกันหรือยังเขามีอะไรคาราคาซังไหมถ้าเขาจะตัดสินใจคบกับคุณนะคุณต้องให้เขารู้ว่า ฉันมีค่าพอแล้วคุณก็ต้องมีเกียรติพอที่จะยืนข้างฉันด้วย คือเราสองคนต้องรักกันบนพื้นฐานของความเข้าใจและความถูกต้องและความจีรังไม่แล้วก็ไม่เขาเรียกว่าไม่มีอะไรเคลือบแคลงสงสัยให้ต้องระแวง ไม่มีบุคคลที่3มีเรากับเขาแค่นั้น คุณต้องไปหาความจริงตรงนี้แล้วก็เคลียร์ให้ด้วยนะคะไพ่ทศกัณฐ์บอกว่า ไพ่ชุดที่2ล่ะตอกย้ำยังไงคะหมอว่าไพ่ชุดที่2นั่นหมายความว่าคุณสามารถเช็คได้คุณเป็นผู้หญิงเก่งคุณรู้ได้หมดคุณมีเซนส์ที่ดีด้วยถ้าผิดหูผิดตานิดนึงสิ่งที่คุณเดามักจะถูกต้องเสมอเขาบอกว่าคุณเก่งพอลองเช็คหลายๆอย่างนะคะแรงดึงดูดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างและก็ผู้ใหญ่ใจดีคุณจะดึงดูดสิ่งที่ดีด้วยอารมณ์ที่ดีคุณดึงดูดเข้ามาหาคุณได้เพราะว่าคุณเป็นคนที่น่ารักและอารมณ์ดีมีมุมน่ารักที่เขารู้สึกมองเห็นแล้วสบายใจเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณรักในตรงนี้อยากให้เขาเป็นผู้ใหญ่คุณต้องไปเป็นคนตามหาความจริงตรงนี้ และสุดท้ายจงเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาบอกทำไมบอกว่าให้เชื่อและเชื่อเซนส์ตัวเองมากๆหาเหตุและผลค่ะเพราะใจคุณรักเขาไปแล้ว ถ้าที่จะรักต้องไม่หวั่นกับอุปสรรคที่มันจะต้องเกิดขึ้นแต่ก่อนที่อุปสรรคอะไรๆมันจะเกิดขึ้นจากการเรียนรู้คบหากันลิ้นกับฟันแฟนกันมันต้องมีแบบนี้อยู่แล้วค่ะเพราะต่างพ่อต่างแม่ คุณต้องให้เขาโปร่งใสคุณโปร่งใสเขาโปร่งใสมันจะได้คบกันยาว คุยกันมีโอกาสพัฒนาแต่ความรักมีอุปสรรคเยอะค่ะ ไปดูประวัติย้อนหลังเขาด้วยนะแล้วก็ดูอดีตเขาด้วยว่าขาดกันหรือยังถ้าขาดกันแล้วค่อยว่ากันทีนี้จะเป็นเรื่องของคุณในการปรับตัวเข้าหากันแต่มีโอกาสพัฒนาค่ะแต่อุปสรรคเยอะมาก ฟังไว้เชื่อไม่เชื่อไม่ว่ากันแต่บอกไว้ได้เลยว่าอุปสรรคเยอะมากค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันกองสีแดงกันดีกว่านะคะว่า กองสีแดงว่าอย่างไรนะคนที่เลือกกองสีแดงกองสีเขียวอุปสรรคเยอะนะคะ ฟังไม่ได้ต้องหาความจริงด้วยนะเชื่ออย่างเดียวไม่ได้ความจริงในความรักมันต้องมีนะคะมากองคนที่เลือกกองสีแดงนะคะ คนที่เราคุยอยู่มีปฏิสัมพันธ์คุยอยู่เริ่มคบกันเริ่มคุยกันมีโอกาสพัฒนาต่อยอดไหม โอ้ ใช้ได้เลยนะ คนที่คุณคุยอยู่เนี่ย ทัศนคตินิสัยใจคอใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ โอ้ Hermit เกิดขึ้น Temperance พวกคุณสองคนเนี่ยบางทีไม่ต้องหวานใส่กันเนาะแต่ก็เข้าใจกันเหมือนแนวเป็นที่ปรึกษาให้อารมณ์ประมาณแบบว่า เป็นกำลังใจให้มากกว่า เป็นเหมือนกำลังใจ judgment คนนี้แหละค่ะ เป็นคนที่คุณต้องยังไงคุณก็หนีเขาไม่พ้นนะคะ คนที่คุณอธิษฐานถามถึง มีโอกาสต้องพูดคุยกัน The Fool คนที่ดูไพ่ชุดนี้เมื่อกี้ชุดเมื่อกี้ก็ได้ The Fool นะ ชุดนี้ก็ได้ The Fool นั่นหมายความว่าคุณไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันคือความว่างเปล่า มันคือไพ่ศูนย์ค่ะ เนี่ยศูนย์ มันคือความว่างเปล่า คุณกำลังจะได้เรียนรู้กับเขา มีโอกาสได้เรียนรู้ มีโอกาสเพาะบ่มความรักที่ดีด้วย โอ้โห The Sun Ace of Cups โอ้ Five of Wands แต่ว่าความรักของคุณมันดีนะ แต่บุคคลภายนอกไม่ค่อยดี เพื่อนแวดล้อม คือเหมือนกับว่าเราจะเข้ากับเพื่อนเขาลำบาก หรือเขาเพื่อนเขาตัวเขาจะเข้ากับเพื่อนเราลำบาก เพราะฉะนั้นมันแค่นี้เอง นอกนั้นมันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะคะ ตัวคุณกับตัวเขามีโอกาสพัฒนาวันวานความสัมพันธ์ เป็นการรอคอยอยากได้เจอ อยากเจอผู้หญิงแบบนี้มานานแล้ว อยากเจอผู้ชายแบบนี้มานานแล้ว โอ้โห ตามหากันจนเจอนะคะ คนที่ได้ไพ่ชุดนี้ คุณไม่สามารถหนีโชคชะตาได้ค่ะ ไพ่ใบนี้เกิดขึ้นแล้ว Ace of Cups นะคะ หมอวาสเปิดไพ่2ชุดเพื่อให้ตอกย้ำว่าคำทำนายไปในทิศทางเดียวกันเป็นการเช็คการพยากรณ์นะคะ คุณไม่สามารถหนีกันและกันได้ เพราะว่าอะไรดวงชะตาบังคับให้มันเจอกัน เขาเรียกว่าโลกมันเหวี่ยง ให้คนสองคนเนี่ย มาจูนกัน มาดูในสิ่งเดียวกัน มามีการพูดคุย มาแลกเปลี่ยน มีปฏิสัมพันธ์ มีการเรียนรู้ที่จะคบหากันคุณประตูบานนี้มันเปิดออกมาแล้วค่ะ ประตูแห่งโชคชะตาเปิดออก เป็นช่วงเวลาที่ดี เป็นช่วงเวลาที่มีค่า นี่คุณ จะหาว่าเวอร์ นางฟ้าติดปีกทั้งคู่เลย น้ำสองถ้วยเชื่อมหากัน ถ้วยแห่งความรัก แต่สวรรค์ เอาจริงๆนะ บอกว่าจะพูด มันจะเวอร์ไปไหมอะถ้าจะบอกว่า คุณสองคนยังไงก็ต้องเจอกัน มันเป็นการรอคอยที่ถึงเวลาที่จะต้องเจอกันแล้ว ถามว่าคุณสองคนอะในอดีตชาติเคยเป็นแฟนกันไหม ถ้าไพ่ใบนี้เกิดขึ้น มันมีโอกาสที่คุณเคยมีพันธะผูกพัน ไม่ต้องเชื่อนะ อย่าเชื่อนะ แต่หมอวาสพูดจากสิ่งที่เป็นประสบการณ์นะ คุณมีพันธะผูกพัน คุณมีคำมั่นสัญญา พอถึงเวลาหนึ่งที่ตะเกียงแห่งปัญญา แสงสว่างแห่งช่องทาง เส้นทางมันเชื่อมถึงกัน มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นการลิขิตเนาะ ไม่แปลกที่คุณสองคนจะต้องเจอกัน Six of Cups คำมั่นสัญญาทุกสิ่งทุกอย่างมันแล้วเสร็จมันถึงเวลาค่ะ แต่คุณจะต้องใช้เวลานี้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน คุณเกิดมาเพื่อเจอกันจริงๆนะเนี่ย มีโอกาสพัฒนา มีโอกาสต่อดีจังเลยอ่ะ หมอว่าจะพูดยังไงดีอ่ะ แต่ว่า คุณจะเชื่อไหมนะภพชาติที่แล้วคุณไม่ได้ครองคู่แต่คุณสัญญากันไว้ว่าชาตินี้เหมือนว่าภพชาติเนี้ยคุณจะมาคุยกันคุณอยากพูดคุยกันคุณมีโอกาสคุยกันแต่ว่า พอโลกมันเหวี่ยงมาให้แล้วมันก็ต้องมีปัญหาตามมาอยู่บ้างในเรื่องของสิ่งแวดล้อมบุคคลภายนอกคุณน่ะสองคนรักกันแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าจบที่สองคนรักกันมันต้องมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องความรักของคุณถ้าจะมีปัญหามันมาจากคนรอบข้างเพื่อนเข้ากับเราไม่ได้เพื่อนเขาเข้ากับเราไม่ได้เขาเข้ากับเพื่อนเราไม่ได้คืออยู่ประมาณนี้หรือว่าครอบครัวเราครอบครัวเขามีปัญหา แต่คนสองคนไม่ได้มีปัญหาส่วนใหญ่ปัญหามาจากคนรอบด้านอาจจะมากดดันความสัมพันธ์ของคุณให้มีปัญหาได้ถ้าถามว่าคุณสองคนที่กำลังคุยกันพูดคุยกันอยู่บัดเนี้ย มีโอกาสพัฒนาไหมมีโอกาสพัฒนาเยอะมากค่ะมีโอกาสที่พัฒนาเป็นความรักมีโอกาสพัฒนาถึงขั้นแต่งงานมีโอกาสพัฒนาเป็นคู่รักที่น่าอิจฉาคู่หนึ่งเลยทีเดียวทุกอย่างมันอวยชัยอวยพรมากๆเลย นี่ค่ะวันวานอดีตเห็นไหมเนี่ยวันวานอดีต มันเคยสื่อสารเคยจะมีความสุขแต่ว่ามันไม่สำเร็จไง พอมาครั้งเนี้ยมันก็มาเจอกันอีกกว่าจะได้มาเห็นไหมวันวานกว่าจะได้มากว่าจะได้พบกันกว่าจะได้เจอกัน คุณสองคนต้องเสียสละมากมายเลยนะนั่นหมายความว่าความรักของคุณน่ะมันโอกาสพัฒนาไปได้ดีมากๆแต่อย่างที่บอก บางครั้งความรักอย่างเดียวไม่ได้สิ่งแวดล้อมต่างๆมันอาจจะกดดันทำให้ความรักของเรามีปัญหาได้เพราะฉะนั้นคุณจะต้องผ่านสิ่งเหล่านี้ไปให้ได้ความรักของคุณมีโอกาสพัฒนาไปในทางที่ดีด้วยไพ่ The Fool การเริ่มต้นที่เป็นศูนย์คุณต้องเรียนรู้ต้องเข้าหากันต้องพูดคุยกัน และพยายาม รักกันให้มากๆคุณสองคนมีความเหมือนกันหลายๆเรื่องโดยที่แบบเขาเรียกว่าเคยไหมเจอปุ๊บถูกชะตาน่ะเฮ้ยถูกชะตาผู้ชายคนนี้จังเหมือนเคยรู้จักมาก่อนผู้หญิงผู้ชายก็ถูกตาต้องใจผู้หญิงคนนี้จังเลยรู้สึกแบบคิดถึงตลอดเวลาเลยนั่นมันเป็นแบบเนี้ยคุณเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นในเมื่อถึงเวลาที่คุณจะต้องมาเจอคบกันอย่าให้สิ่งแวดล้อมอย่าให้ใครหรือว่าอย่าให้เหตุการณ์รอบๆตัวคุณมากดดันความรักของคุณคุณสองคนจะต้องเข้มแข็งและผ่านมันไปให้ได้ประตูหลังจากเนี้ยมันคือของจริงแต่คุณมีโอกาสคบกันมีโอกาสรักกันมีโอกาสพัฒนาไปได้เรื่อยๆขอให้คุณผ่านอุปสรรคที่มันมาจากบุคคลภายนอกสิ่งแวดล้อมต่างๆก็แล้วกันพัฒนาได้แน่นอนกว่าจะได้มานะกว่าจะได้เจอกันเนาะ เพราะฉะนั้นจงรักกันมากๆนะคะมีโอกาสพัฒนาสูงรักกันมากๆแล้วก็ให้ความรักครั้งเนี้ยมันสมหวังสักที เพราะว่าการที่ได้เจอกันอ่ะมันเป็นเรื่องของโชคชะตา การที่ได้กลับมาอีกครั้งมันเป็นลิขิต และการได้ครอบครองกันและกันมันคือพันธะที่ ทุกอย่างมันถูกสร้างมา เพราะฉะนั้นมันไม่มีความบังเอิญในการเจอกันของคุณสองคน จงใช้เวลาให้มีค่าเรียนรู้และพัฒนาความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นนะคะ บางครั้ง การเจอกันครั้งนี้ของคุณอาจจะตอบโจทย์ในเรื่องของความสัมพันธ์ อาจจะมีครอบครัวที่ดีในอนาคตได้รักกันนานๆนะคะ คบกันนานๆนะอ่ะเรียบร้อยแล้วสำหรับไพ่กองนี้นะคะ เราไปดูต่อนะ คนที่กองต่อไปนะคะ การที่เราคุยกับใครสักคนอยู่มีโอกาสพัฒนาคบกันได้นานๆไหมกองสีเหลือง มีโอกาสพัฒนาคบกันได้นานๆไหมนะคะ จะมีปฏิสัมพันธ์ต่อไปที่ดีไหม โอ้ว้าว คุณมีโอกาสคบหากันค่ะ แต่คุณอย่าลืมนะ คนที่คุณคบด้วยเนี่ยแหมวาทะก็ดีเอาใจก็เก่ง เป็นคนมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามด้วย และก็เป็นคนที่ ใครไปไหนก็อยากเอาแฟนคุณไปด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นแฟนคุณก็เป็นคนของสังคมเช่นกัน แต่ เมื่อไหร่ที่แฟนคุณเบื่อน่ะ เมื่อนั้นแหละเขาจะอยู่กับบ้าน แต่คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยชอบไปไหนชอบอยู่บ้านไงมันต่างกันตรงนี้ แต่บอกได้เลยว่า ผู้ชายคนนี้มีความกุ้มกิ่ม มีความเจ้าชู้แหม คนที่คุณอธิษฐานถามถึงจะเป็นเพศอะไรก็ตามแต่คนเราเจ้าชู้ไม่จำเป็นต้องผู้ชายนะคะ ผู้หญิงเจ้าชู้มีเยอะแยะนะ เพราะฉะนั้นคนที่คุณอธิษฐานถามถึงบอกได้เลย เป็นงูที่ยังมีพิษอยู่ด้วยค่ะ นั่นแสดงว่าความเจ้าชู้ของเขาก็ยังคงมีพิษสงอยู่เช่นกันนะคะ เขาอยู่เฉยๆเพศตรงข้ามก็เข้ามา เป็นที่ปรึกษานู่นนี่นั่น คนแอบปลื้มแอบชอบแฟนคุณมี แต่แฟนคุณเลือกคุณนะคะ เพราะฉะนั้นความรักของคุณน่ะ มีเรื่องให้ต้อง คิดมาก กังวลใจ มีอุปสรรคของความรัก มีโอกาสคบกัน มีโอกาสต่อยอดกัน และก็มีโอกาสงอนๆเลิกๆกันด้วย เป็นแบบนี้เพราะอะไรหนอ เพราะว่า คุณสองคนมีไลฟ์สไตล์บางอย่างที่เหมือนกัน แต่ก็ต่างกันสุดโต่งด้วยในเรื่องของการใช้ชีวิตบางมุมมอง การชอบกิจกรรมบางอย่างนะคะ มันก็มีความต่างกัน พอคุณคบกันไปเรื่อยๆ คุณจะรู้ว่าความต่างของคุณมาจากอะไรนะคะ ทีเนี้ยหมอว่าอยากจะมองว่า ถ้าคนนึงชอบอยู่บ้านอีกคนชอบมีกิจกรรม มันจะไม่ได้ครึ่งทางนะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือกำแพงที่จะอาจจะเป็นอุปสรรคของคุณได้ แต่ถามว่าได้คบกันไหมได้คบค่ะ มีการพูดคุยมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีไหมมี แต่นิสัยบางอย่างเนี่ยพอร้องขอแล้วมันไม่สามารถขอให้มันเกิดได้ สมมุติว่าคุณอาจจะห้ามแฟนคุณว่าอย่ากลับดึกนะ มันห้ามไม่ได้ หรือว่าแฟนคุณอาจจะห้ามคุณว่าอย่าซื้อของนะ คุณก็ห้ามคุณไม่ได้ มันมีบางอย่างที่ห้ามซึ่งกันไม่ได้ แล้วมันก็จะเป็นปัญหาซึมลึกอยู่ การคบกันเนี่ยมันจะมีเรื่องให้ห่างกันให้งอนกันให้ แล้วก็จูนกลับมาเนี่ย The Lover มันเป็นอุปสรรคของคู่รักคู่นี้ค่ะ ที่คุณจะต้องฟันฝ่าและผ่านมันไปให้ได้ จะมีคนมากมายที่พยายามจะทำให้คู่ของเราเนี่ยเหมือนกับว่า มีคนพยายามเข้าหาใครสักคนนึงไม่เราก็เขามีโอกาสเกิดขึ้นแฮงแมนการคิดมากความกังวลใจ คู่นี้จะต้องฟันฝ่าอุปสรรคมากๆ แล้วดูซิไพ่ชุด2จะเป็นยังไงนะคะ โลกของฉันเนี่ยต่างคนต่างมีโลกของกันและกันนี่โหไพ่2สำรับตอบโจทย์ ขยับขยายนะคะ แล้วก็รายได้เสริม อ่ะนั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่า คุณทั้งสองคนมีโลกส่วนตัว และในโลกส่วนตัวก็มีขอบเขตซึ่งกันและกัน แต่คุณไม่มีสิทธิ์เอาโลกของเราไปโยนให้เขาและให้เขาเข้าใจโลกของคุณโดยการยอมรับ และปฏิบัติตามกฎของคุณไม่มีทางเป็นไปได้นะสำหรับคู่นี้หมอวาสเตือนไว้คู่นี้มีการคบหากัน แต่การคบหาเป็นแนวแบบเพื่อนที่เข้าใจกัน คุยกันและพัฒนาไปเรื่อยๆ เพราะว่านิสัยลึกๆ พอเรียนรู้กันไปมากๆมันต่างกัน บวกกับมีคนใดคนหนึ่งคิดมาก เป็นคนคิดมากมากๆเลยนะคะ พอคิดมากมากๆเนี่ย มันก็เป็นเหตุผลให้แบบว่าเกิดอุปสรรคในความรักความสัมพันธ์ได้นะคะ ไพ่สี่ถ้วยเนี่ยเชื่อไหมพอเมื่อไหร่คุณเงินกันทะเลาะกันมันก็จะมีคนหวังดี มีเพื่อนที่ดี ก็บอกว่าเฮ้ยแกคบไม่ได้ก็เลิก เฮ้ยแกคบแบบนี้ไม่ไหวนะ ต้องระมัดระวัง คู่เนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยหมอวาสมองว่ามีโอกาสพัฒนา แต่ว่าอุปสรรค ในเรื่อง ของกันและกันน่ะ นิสัยใจคอความเข้าใจกันของคนทั้งคู่เนี่ย มันคือสำคัญ เพราะว่าจริงๆดวงผู้หญิงก็ใหญ่ ดวงที่คุณอธิษฐานถามถึงมันก็ใหญ่ ต่างคนต่างเป็นตัวเองทั้งคู่ และมาพบกันครึ่งทาง เพราะฉะนั้นอุปสรรคเหมือนภูเขาเลยค่ะ จบเรื่องนี้ต่อเรื่องนั้น จบเรื่องนั้นต่อเรื่องนี้ มันจะเป็นแบบนี้แต่ถามว่าทุกข์ไหมมันไม่ได้ทุกข์ถึงที่สุดนะ คุณก็กอดคอกันไปได้ แต่ว่ามันเหมือนพ่อแง่แม่งอนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ และปัญหามันก็ไม่ได้ถูกการแก้ไขนะ มันเหมือนถูกอลุ่มอล่วยไปมากกว่า เพราะว่าอะไรรู้ป่ะไพ่ใบสุดท้ายคุณเป็นแฮงแมน คุณรู้ดีทุกอย่างมีงอนมีเลิกคบกันไหวไหมว่า จะคบกันต่อได้ไหมว่า เนี่ยมันจะมีคำนี้วนเวียนมาเมื่อคุณคบกันไปสักพักหนึ่ง จงเข้าใจโลกของเราและโลกของเขาให้ดีนะ จูนกันให้ติดแล้วก็เคารพการตัดสินใจของกันและกัน และเคารพว่าเขาชอบแบบไหนเราชอบแบบไหนนะ ถ้าพบกันครึ่งทางนะ ขยับขยายใจเปิดใจมากๆนะ หมอว่าก็คบกันได้ แต่ต้องไม่ก้าวก่ายโลกส่วนตัวซึ่งกันและกัน อันนี้มันไหวไหมล่ะ อันนี้แหละค่ะคือสำคัญมากๆ แต่ว่าคู่นี้คบกันได้นะ คบกันนะ เกื้อกูลกันในเรื่องของการงานดีด้วย ช่วยในเรื่องของงานดีนะ ให้คำแนะนำ กำลังใจหรือว่า ช่วยเหลือกันในเรื่องของงานดีนะแต่พอในเรื่องของความรักแหม พอรักกันไปนานๆชอบเบียดกันบางทีไม่คุยกันเลยก็มีงอนกันก็บ่อยเดี๋ยวคอยดูจะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวดู EP อื่นนะอ่ะ ประมาณนี้นะคะคู่นี้เป็นคู่ที่ active ทั้งคู่มี activity ทั้งคู่มีโลภมีความขยันมีอีโก้ทั้งคู่เพราะฉะนั้นต้องคนอื่นไม่ทำให้คุณเลิกกันหรอกค่ะมีแต่คุณสองคนนั่นแหละค่ะ ปัจจัยหลักก็คือมาจากคุณสองคนเพราะฉะนั้นมีโอกาสคบหากันถ้าเลิกกันไม่ใช่บุคคลอื่นมาจากคุณสองคนเป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่าพอแล้วหรืออิ่มแต่ตอนนี้คบกันได้ค่ะ มันยังต้องมีอะไรต้องเรียนรู้กันอีกเยอะแหมลิ้นกับฟันคู่ของเรามันเป็นแบบนี้ก็ไม่เห็นจะเป็นไรนี่คะถ้าเรามัวแต่กลัวไม่กล้าเรียนรู้ก็ไม่กล้ามีความรักประตูความรักก็ไม่เปิดดวงความรักก็ไม่ขึ้น แต่ถ้าคุณกล้าที่จะเปิดแบบนี้กล้าที่จะเปิดใจแบบนี้แบไต๋กันแบบนี้แล้วคบหากันแล้วคุณก็แค่เข้าใจกันในโลกของเขาในโลกของเราและมุมมองของเขาและมุมมองของเรา ไม่พยายามยัดเยียดสิ่งที่เป็นตัวเราให้กับเขาเกินไปรับรองคู่นี้คบกันนานค่ะอุปสรรคมาแค่คนสองคนไม่ใช่มาจากคนอื่น เข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นระหว่างนี้คุยกันนะแล้วก็เรียนรู้กันนะใช้เวลาเรียนรู้นานๆนะคะพอเรียนรู้กันแล้วยอมรับความเป็นนิสัยใจของแต่ละฝ่ายได้คบกันได้นานค่ะไม่ต้องกังวลแต่ระวังไว้ว่าเขาเจ้าชู้หน่อย งูยังไงก็มีพิษค่ะงูไม่มีพิษเหมือนผู้ชายไม่เจ้าชู้น้อยนะเจองูมีพิษซะมากกว่ายังไงก็ต้องไปรัดเราจนเจ็บจนป่วยแหละ เอาละค่ะเรียบร้อยแล้วสำหรับ ความรักของคนที่กำลังเริ่มคุยกันมีโอกาสไปต่อสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับกองสีเหลืองด้วยรักและปรารถนาดีฟังเอาไว้เป็นแนวทางนะคะแล้วก็ปรับมุมมองดูค่ะรับรองความรักก็จะสดใสแน่นอนเนาะรู้เขารู้เรารู้ดวงชะตารู้สิ่งที่ควรจะทำรับรองว่าความรักก็ยังไงก็ผ่านจากอุปสรรคเล็กๆที่มันจะผ่านดูแล้วเหมือนมันยากแต่พอถึงเวลาพอฟังแบบเนี้ยคุณจะอดทนแล้วก็จะผ่านมันไปอย่างเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะคบกันนานๆนะหมอว่าอยากให้ลูกดวงหมอว่ามีแฟนมีความรักแล้วคบกันนานๆด้วยรักและปรารถนาดีฝากกดติดตามหมอวาสด้วยเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า